สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดแหลมสิงห์ครับ หาดแหลมสิงห์ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรีครับ ทริปนี้พักที่นี่ครับ พักที่นี่ครับ ตอนนี้ผมก็จะมีจะให้ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ริม ริมหาดครับ นี่ครับ ริมทะเลเลย ตอนนี้คลื่นลมแรงครับ อยู่ทะเลสัตหีบมากินข้าว ทะเลแหลมสิงห์ ตรงนี้จะเป็นปากแม่น้ำ นี่คือปากแม่น้ำจันทบุรี ไกลสุดไปนู่นเกาะเปริดนะครับ แล้วก็หมู่บ้านไร้แผ่นดินอะไรอยู่ทางนู้น ตอนแรกว่าจะมีแผนว่าไปหมู่บ้านไร้แผ่นดิน ไปกินปู ดูเหยี่ยวแดง แล้วก็นั่งเรือไปหมู่บ้านไร้แผ่นดิน ก็คงไม่ได้ไปครับเปลี่ยนแผน มานั่งกินข้าวแล้วเข้าที่พัก คืนนี้ก็ค่อยวกกลับ กลับสัตหีบครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ก็กำลังจะสั่งอาหารทะเล แถวที่นี่ อาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือปู ปูดำนะครับ หรือปูเนื้อครับ ก็กิโลหนึ่งตกหลายตังค์ครับ เมื่อกี้สั่งไปแล้วครึ่ง ครึ่งกิโล ครึ่งกิโลมีอยู่เขาบอกสามตัว สามตัวก็เขาบอกห้าถึงหกร้อยครับอ่ะก็นานๆครับ นานๆได้กินทีครับ ก็เอาละนานๆนะกินที นานๆกินที
มันก็ปกก็ปุ๊กไงปุ๊กคนแรก
พูดคนละคนละ
ปห้าปห้า
อันนั้นอันนั้นปสาม
นี่ครับคืออาหาร
ปห้า
จานแรกมาแล้วครับ
ปสามผมรู้จัก
ยำครับยำ
แล้วก็มาเจอครูยุอีกตอนป
ยำอะไรเนี่ย
ยำรวม
ยำรวม ยำรวมทะเล
แล้วรอรอเขา
อาหารมื้อแรกมาแล้วครับ ต้มยำ โอ้ต้มยำ ไหนลองคนคนดูดิ ต้มยำอะไร ต้มยำทะเลเหรอ
มันไม่มีไฟ
หาหาตอนนู้น
มันจะหกว่าหนูหาอะไรมาลอง
เอาช้อนดิครับ
เอาก้อนหินมาลองเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่หกหรอก
นี่มันจะล้นไปทางนี้ หาอะไรแบนๆมาลอง
ตักใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วย อืม มันแข็งหน่อย
อืม ก็ไม่มีอะไรมาตั้งให้เราหรอก
เนี่ย
อืม
เขาใส่ถ่าน ตักน้ำออก
โอ้
แล้วใส่ให้ค่อยหน่อยน้ำอ่ะ ตักน้ำออกมา
ไม่ผ่านอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะข้างล่างอ่ะ
นี่ไง โอ้ <laughs>
ตักน้ำให้เจ้าก่อนเลย
เปิดให้หน่อย
อ้าว เปิดเหรอ
อืมเปิดแล้วเทใส่นี่ รอปูครับ มา เบาๆเทเบาๆ เทเบาๆมันเป็นฟอง นั่นเห็นไหม
ถ้าถ้าเทเบียร์ต้องเบาๆต้องเป็นฟอง
เออ อ่า
จะ
อ้าวทำไมเบียร์ถึงมีฟอง
นี่แหละอย่างนี้เมื่อก่อนป้าก็เท
ป้าไม่รู้ว่าเบียร์มีฟอง
ป้าจะหาปลาให้
ทำไมอ่ะ ไปหนึ่งแม่ไปหนึ่ง
แก้เมื่อยครับแก้เมื่อย
แกเมื่อย
นี่ครับ
ไม่มีปลาเลย
นั่นไง อ่าแล้วก็นี่ รอปูครับ ช็อตเด็ดคือปูครับ
มันกินปลาหมึกไหม
ก็คือปู อันนี้คือ อะไรลูก ไข่เจียว ไข่เจียวกุ้ง
ทำกินไหมคะเพราะว่ามันจะได้
ไข่เจียวกุ้งสับ
มันมันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย
มันถือไปด้วยได้ไหม
หนูหนูรีบหนูกินก่อน หืมอ๋อคุยกับแม่ฮะ
แป๊บ ป้าจะตักเอาปลาให้
<laughs> มาแล้วนี่ครับ เมื่อก่อนก็ ให้ดูบรรยากาศเลยครับเห็นไหมครับ เล่นน้ำทะเลมาเล่นไม่ได้น้ำในมาเดินเล่นชายหาด บรรยากาศดีครับลมไม่แรงนะครับ ฟังเสียงคลื่น จันทบุรีครับ ปากน้ำจันทบุรีอำเภอแหลมสิงห์ ฝั่งตรงข้ามนู้นก็เป็นร้านอาหาร อาหารครับ อากาศใช้ได้ครับบรรยากาศดีครับ เอฟ ซี ท่านไหนอยากจะ มาครับตรงนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวก็มี โอเอซิสโลมา โชว์นะครับแล้วก็ มีตึกแดงตึกขี้ไก่ซึ่งเป็น ตึกสมัย ฝรั่งเศสล่าอาณานิคม ครับฝรั่งเศสมายึดเมืองจันทร์ไว้ต่อรองกับ ประเทศเรานะครับ เพื่อเอา จังหวัด แลกกับพระตะบองศรีโสพลเสียมราช อะไรเงี้ยเมื่อก่อน แล้วก็ที่พักก็จะเยอะมาช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับก็ต้องดูพยากรณ์อากาศนิดนึง คลื่นลมพายุนะครับแต่ก็ดีอย่างคือถ้ามาช่วงนี้นะครับมันจะ ค่าที่พักจะไม่แพงนะครับ ค่าที่พักไม่แพงนะครับ พันสองพันพันกว่าบาทนะครับ ค่าที่พักไม่แพง แต่ถ้ามาช่วงไฮนี่ก็ค่าที่พักแพงคนจะเยอะ นะครับช่วงนี้จะไม่แพงครับผม อยู่ทะเลอ่าวไทยครับ ฝั่งแหลมสิงห์ ทำไมถึงบอกแหลมสิงห์ก็บอกว่าตรงแหลมตรงเนี้ยมันจะเหมือนสิงห์เนี่ย เหมือนสิงห์ตรงไหน ก็ พิจารณาดู ครับก็ขอจบคลิป หาดแหลมสิงห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขออนุญาตทานข้าวกันนะครับเดี๋ยวเจอกัน คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ